สวัสดีค่ะนักศึกษา รายการนี้นะคะเป็นรายการปฐมนิเทศชุดวิชา สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ โครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างและประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างนะคะ โดยชุดวิชานี้นะคะจะประกอบด้วยสองรายวิชาด้วยกันนะคะรายวิชาแรกก็คือ สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ขีดหนึ่ง โครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างและรายวิชาที่สองก็คือ สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ขีดสอง นะคะประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้าง โดยในรายวิชาแรกก็คือโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อประมวลความรู้แล้วก็ทักษะจากการศึกษาในรายในชุดวิชาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมาประยุกต์ในการจัดทำโครงงานแล้วก็เพื่อให้นักศึกษาสามารถที่จะวางแผนดำเนินงานแก้ปัญหาประเมินผลทำรายงานแล้วก็นำเสนอผลงานและวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายก็คือเพื่อให้นักศึกษาเกิดความคิดสร้างสรรค์และพัฒนางานในวิชาชีพที่ศึกษา นะคะ สำหรับคำอธิบายรายวิชาก็คือเอ่อเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับ หลักการจัดทำโครงงานการวางแผนการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาการประเมินผลการจัดทำรายงานและการนำเสนอผลงานโดยปฏิบัติจัดทำโครงงานนะคะสร้างหรือพัฒนางานที่ใช้ความรู้แล้วก็ทักษะที่สอดคล้องกับสาขาวิชาชีพทางด้านการจัดการงานก่อสร้างโดยจะดำเนินการเป็นรายบุคคลหรือเป็นรายกลุ่มตามลักษณะของงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ สำหรับรายวิชาที่สองก็คือประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างจะมีวัตถุประสงค์เพื่อประยุกต์ทฤษฎีทางด้านวิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างสู่ภาคปฏิบัตินะคะ เพื่อฝึกทักษะในการวิเคราะห์ปัญหาการตัดสินใจในการแก้ปัญหาทางด้านการจัดการงานก่อสร้างแล้วก็เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถในการนำข้อบังคับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะกับการจัดการงานก่อสร้างเนี่ยไปใช้ปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้พัฒนาแล้วก็เสริมสร้างภาวะผู้นำแล้วก็ทักษะในการเป็นนักการจัดการงานก่อสร้างที่ดีและสุดท้ายเ เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของบัณฑิตนะคะในการประกอบวิชาชีพทางด้านการจัดการงานก่อสร้าง สำหรับคำอธิบายรายวิชานะคะของเอ่อรายวิชาประสบการณ์วิชาชีพก็คือเป็นการประยุกต์ทฤษฎีทางวิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างสู่ภาคปฏิบัติ กระบวนการแก้ปัญหาแล้วก็การตัดสินใจ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในงานก่อสร้าง สัญญาจ้างก่อสร้างและการบริหารสัญญาจ้างก่อสร้าง จรรยาบรรณในการปฏิบัติวิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างและกระบวนการกลุ่มและการทำงานเป็นคณะนะคะ โดยสำหรับชุดวิชานี้นะคะจะมีสื่อประกอบชุดวิชาอยู่สามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือเอกสารการสอนชุดวิชาที่มีทั้งหมด สิบห้า หน่วยการสอนนะคะ สื่อประเภทที่สองก็คือสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชาและสุดท้ายก็คือแนวการศึกษาภาคปฏิบัตินะคะ ในการเตรียมตัวเพื่อศึกษาด้วยตนเองนักศึกษาจะต้องจัดเตรียมตารางเรียนให้สามารถเรียนภาคทฤษฎีได้วันละสองชั่วโมงสำหรับหนึ่งตอนนะคะ จัดตารางการชมสื่อเอกสารการสอนออนไลน์นะคะ ประจำชุดวิชาหน่วยละประมาณสามสิบนาทีให้ครบทั้งสิบห้าหน่วย แล้วก็จัดตารางเรียนให้สามารถศึกษาภาคปฏิบัติได้หกชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็ขอให้นักศึกษามีความรับผิดชอบในการศึกษาด้วยตนเองโดยปฏิบัติตามวิธีการศึกษาในเอกสารการสอนอย่างมีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลานะคะอันนี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อศึกษาด้วยตนเอง สำหรับ รายละเอียดเนื้อหาในเอกสารการสอนนะคะก็เป็น เหมือนเอกสารการสอนของมหาวิทยาลัยทั่วๆไปก็คือมีทั้งหมดสิบห้าหน่วยการสอนแต่ว่าในในสำหรับชุดวิชานี้เนี่ยนะคะเจ็ดหน่วยแรกก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างก็จะประกอบด้วยหน่วยที่หนึ่งก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างหน่วยที่สองก็คือเรื่องของการจัดการความรู้ในงานก่อสร้างหน่วยที่สามคือหลักการจัดทำโครงงานหน่วยที่สี่ก็คือเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลและเครื่องมือ หน่วยที่ห้าจะเป็นโครงงานที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เชิงปริมาณนะคะสำหรับหน่วยที่หกก็คือโครงงานที่ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพและสุดท้ายก็คือเป็นการรายงานโครงงานอันนี้เป็นเล่มแรกนะคะเอกสารการสอนเล่มแรก สำหรับเอกสารการสอนเล่มที่สองนะคะก็จะประกอบด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับชุดรายวิชาประสบการณ์วิชาชีพนะคะ โดยแบ่งเป็นหน่วยหน่วยที่แปดก็คือเรื่องของความสำเร็จในการปฏิบัติวิชาชีพหน่วยที่เก้าจะเป็นการประสานงานในโครงการก่อสร้างนะคะหน่วยที่สิบก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องในงานก่อสร้างหน่วยที่สิบเอ็ดจะเป็นการจัดการความขัดแย้งในงานก่อสร้างหน่วยที่สิบสองจะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองหน่วยที่สิบสามจะเป็นสัญญาจ้างก่อสร้างและการบริหารสัญญาจ้างก่อสร้างแล้วก็หน่วยที่สิบสี่จะเป็นการจัดการงานก่อสร้างอย่างยั่งยืน ส่วนหน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยสิบห้าจะเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพในงานก่อสร้างนะคะ ในการศึกษาเอกสารการสอนนะคะในการศึกษาแต่ละหน่วยเนี่ยนักศึกษาควรจะกำหนดเวลาไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงต่อหนึ่งหน่วยแล้วก็พยายามศึกษาเอกสารการสอนให้ต่อเนื่องเอ่อสัปดาห์ละหนึ่งหน่วยนะคะ เอ่อเวลา ศึกษาเนี่ยนะคะให้อ่านเนื้อหาในแต่ละเรื่องแล้วก็ทำกิจกรรมท้ายเรื่องที่กำหนดไว้นะคะรวมทั้งนักศึกษาจะต้องทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนนะคะสำหรับในชุดวิชาแต่ละหน่วย โดยในการประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ยนะคะจะต้องทำ ก่อนศึกษาเนี่ยจะต้องทำการประเมินผลตนเองก่อนเรียนในแบบฝึกปฏิบัติก่อนที่จะศึกษาเอกสารการสอนนะคะแล้วก็ทำการประเมินผลตนเองหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อประเมินว่าเมื่อศึกษาเอกสารการสอนไปแล้วเนี่ยนักศึกษาสามารถเข้าใจในเนื้อหาที่ศึกษามาแล้วอย่างถ่องแท้หรือไม่นะคะโดยเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดไว้ในระดับพอใช้ก็คือนักศึกษาจะต้องตอบถูกเกินร้อยละแปดสิบขึ้นไปนะคะ การทำแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนจะมีประสิทธิภาพได้เนี่ยนะคะนักศึกษาจะต้องทำได้อย่างด้วยความสุดซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ ทำด้วยตนเองเท่านั้นจึงจะได้ผลนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนสำหรับการชมสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชานะคะนักศึกษาก็จะต้องวางแผนจัดตารางเวลาชมสื่อเอกสารการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชาด้วยตนเองแล้วก็จับประเด็นแล้วก็สาระสำคัญของรายการสรุปไว้เพื่อศึกษาด้วยตนเองต่อไปนะคะ ในการศึกษาภาคปฏิบัตินะคะนักศึกษาจะต้องจัดตารางเรียนให้สามารถศึกษาภาคปฏิบัติหกชั่วโมงต่อสัปดาห์โดยจะต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนที่สามารถเชื่อมต่อเอ่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะศึกษาคู่มือการใช้แอปพลิเคชัน Moodle ของเอ่อสำหรับการเรียนการสอน e-learning ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะแล้วก็รับผิดชอบการศึกษาด้วยตนเองนะคะโดยเข้าร่วมกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ของการศึกษาภาคปฏิบัติ ในตามวิธีการในแนวการศึกษาภาคปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์มีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคปฏิบัติซึ่งเป็นการฝึกทำโครงงานของชุดวิชานี้นะคะ ในรายละเอียดภาคปฏิบัตินะคะจะแบ่งแบบฝึกปฏิบัติออกเป็นสาม สองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงสามอันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างนักศึกษาก็จะต้องเริ่มตั้งแต่จัดทำข้อเสนอโครงงานจัดทำโครงงานแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูล นะคะจนถึงการวิเคราะห์สรุปผลแล้วก็การรายงานโครงงานเพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษาทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงแบบฝึกหัดที่สามเสร็จนักศึกษาก็จะทำโครงงานเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาดำเนินการทำแบบฝึกหัดที่สี่ก็คือในชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเราจะเรียกว่าการเป็นการอบรมเข้มประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างนะคะโดยวันเวลาสำหรับการอบรมประสบการณ์วิชาชีพทางมหาวิทยาลัยจะแจ้งให้นักศึกษาทราบในแต่ละปีการศึกษานะคะ โดยอันนี้เป็นผังแนวคิดของแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือว่าแบบฝึกหัดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัด ทำข้อเสนอโครงงานนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นการบูรณาการเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างแล้วก็การจัดการความรู้ในงานก่อสร้างอันนี้ก็จะเป็นเมื่อจบแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้วนักศึกษาก็จะได้ข้อเสนอโครงงานมานะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่สองก็จะเป็นการบูรณาการเนื้อหาหน่วยที่สามแล้วก็หน่วยที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของหลักการจัดทำโครงงานแล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็การ ใช้เครื่องมือเพราะฉะนั้นเมื่อแบบฝึกหัดที่หนึ่งเสร็จก็คือข้อเสนอโครงงานเสร็จนักศึกษาก็มากำหนดหัวข้อรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงงานกำหนดเเรื่องของประชากรกลุ่มตัวอย่างแล้วก็ดีไซน์เครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับโครงงานอันอันนี้ที่นักศึกษาคิดขึ้นมานะคะค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่สามนะคะก็จะเป็นการบูรณาการเนื้อหาหน่วยที่ห้าหน่วยที่หกแล้วก็หน่วยที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นเมื่อนักศึกษามีคู่มือ เครื่องมือในเรื่องของการทำโครงงานเสร็จแล้วนักศึกษาก็เก็บรวบรวมข้อมูลได้แล้วก็มาทำการวิเคราะห์ตามสิ่งที่นักศึกษาได้ออกแบบไว้ก็คือว่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณหรือวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพก็แล้วแต่ที่ที่เรากำหนดนะคะจนสุดท้ายนักศึกษาก็จะเขียนเป็นรายงานโครงงานขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นการ ทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดที่สี่อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือเป็นเรื่องของการ บูรณาการหน่วยที่แปดถึงหน่วยที่สิบห้านะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ประสบการณ์วิชาชีพนะคะเป็น part ของประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ในส่วนของชุดวิชานี้นะคะจะมีการประเมินผลการศึกษาที่แตกต่างจากชุดวิชาอื่นๆนะคะ ในส่วนของภาคทฤษฎีต่อภาคปฏิบัตินะคะภาคทฤษฎีเนี่ยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคปฏิบัติก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นจะแบ่งสองส่วนเป็นอย่างชัดเจนนะคะโดยการประเมินผลรายวิชาภาคทฤษฎี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเราจะประเมินผล ผ่านการสอบประจำภาคการศึกษานะคะก็รวมเลยสองรายวิชาทั้งโครงงานและก็ประสบการณ์วิชาชีพส่วนการประเมินผลรายวิชาภาคปฏิบัติซึ่งเป็นคะแนนส่วนใหญ่ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเราจะวัดและประเมินผลโดยผู้สอนนะคะจากกิจกรรมที่นักศึกษาปฏิบัติ ก็ประกอบด้วยผลงานจากการจัดทำโครงงานด้านการจัดการงานก่อสร้างผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูก็คือส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงแบบฝึกหัดที่สามนะคะ สำหรับกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งที่เรามาประเมินผลในภาคปฏิบัติก็คือเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการเข้ารับการอบรมประสบการณ์วิชาชีพการจัดการงานก่อสร้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นสองส่วนที่จะวัดและประเมินผลโดยที่ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเราจะวัดประเมินผลแยกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปฐมนิเทศเป็นการสรุปย่อการเรียนการสอนของชุดวิชานี้ให้นักศึกษาเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่บทเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบห้าต่อไปค่ะ